เมื่อวานลืมจ้า ลืมอะไร ลืมลงคลิปไงทุกคนมาสู่ช่วงแพ็คของนะคะ บ้านแรกไม่ทันแล้วมาบ้านต่อไปเลยนะคะ บ้านนี้จัดเป็นขาตั้งกล้องพร้อมกับรีโมทบลูทูธนะคะ เซตนี้แม่ค้าออนไลน์ต้องมีบอกเลย ต่อมาเลยจ้าก็จะเป็นเทปปิดกล่องม้วนเล็กนะคะ พร้อมกับรีโมทบลูทูธนั่นเองน้องขายดีมาก ร้านเอามีเทปม้วนเล็กด้วยนะคะทุกคน ส่วนบ้านนี้จัดเป็นที่ตัดเทปเจ้าน้องหวานใจออกไปหนึ่งอยากจะบอกว่าคมมาก และก็ไปบ้านต่อไปกันเลยค่ะทุกคนค่ะบ้านนี้นะจ๊ะตัดเป็นเทปปิดกล่องม้วนใหญ่คือแบบคุ้มๆจุกๆไปเลยนะคะพร้อมกับที่ตัดเทปแล้วก็เป็นน้องคัตเตอร์ก้อนเมฆออกไปอีกหนึ่งแพ็คไปให้อย่างดีทุกๆบ้านเลยนะจ๊ะ ไปบ้านต่อไปกันเลย บ้านต่อมานะคะจะเป็นเทปปิดกล่องลายใหม่ออกไป3ม้วนเลย แล้วก็น้องขายดีมากๆเลยนะคะ อยากจะบอกว่าตอนนี้เหลือแค่2ม้วนพร้อมส่ง ส่วนบ้านถัดมานะคะ ก็จะเป็นสติกเกอร์ลายที่ออกแบบเองนะคะ พร้อมเทปปิดกล่องม้วนเล็กออกไปอีก2ม้วนเลยจ้า มาบ้านต่อไปกันเลยจ้า บ้านนี้นะคะจัดเป็นเซ็ตเครื่องปริ้นแม่ค้าออนไลน์นั่นเองนะคะทุกคนค่ะ หลายคนถามว่าเท่าไหร่ อันนี้พันต้นๆเท่านั้นนะจ๊ะ ได้ไปทั้งเซ็ตพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะคะทุกคนค่ะ แถมทางร้านออกค่าส่งให้ฟรีด้วยนะคะ
ช่วงนี้มีใครยอดตกเหมือนเราบ้าง ออเดอร์ออกวันละกระจุ๋มกระจิ๋ม แต่ก็ยังดีนะมีลูกค้าน่ารักมาอุดหนุนกันเรื่อยๆเลย เป็นทุกคนทุกคนรู้สึกยังไงกันบ้างเวลายอดตก ทุกคนจะท้อทุกคนจะเครียดแล้วก็เลิกทำมันไปเลยไหม ทุกคนถ้าใครที่แบบกำลังท้อกำลังเครียดที่แบบยอดตกขายของไม่ได้เลย เขาเป็นกำลังใจให้นะ แล้วก็อยากมาเตือนด้วย ท้อได้เหนื่อยได้แต่อย่าถอยเลยนะ ถ้าเกิดหยุดทำหยุดขายหยุดลงคลิป เราก็จะไม่มีวันขายได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วถ้าเกิดเราอยากกลับมาทำเหมือนเราต้องเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่หนึ่งเลยนะ อย่าหายไปเลยนะทุกคน ท้อเหนื่อยก็ฝืนทำไปทำไปเรื่อยๆนะทุกคน แล้วก็ลองมองย้อนกลับมาที่ตัวเองบ่อยๆนะ ว่าทำไมเหตุผลอะไรเราถึงขายไม่ได้ขายไม่ดี และเราก็ปรับปรุงพัฒนาแก้ไขตรงนั้นให้ดีขึ้น เชื่อเขาเถอะนะว่าสักวันหนึ่งจะต้องขายดีแน่นอน ถูกต้องแล้วเราทำอะไรไม่ได้นอกจากสู้ต่อไปนะคะสำหรับใครที่แบบยังขายไม่ได้เลย หรือว่ายอดตกในช่วงนี้ ท้อได้น้อยได้นะ แต่ว่าอย่าเลิกทำอย่าหายไปนะคะทุกคน ถ้าวันนี้เราท้อ แล้วเราล้มเลิกสิ่งที่เราเคยตั้งใจไว้ ทุกคนของที่สต็อกมาล่ะ เงินที่ลงไปล่ะ ถ้าทุกคนไม่ลุยต่อมีแต่จมกับจมเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดลุยคิดหาช่องทางใหม่ๆ แนวทางใหม่ๆ ที่ยังไม่เคยทำมีการพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆในทุกๆวันทำให้คนที่คอยติดตามเราอยู่เชื่อมั่นในตัวเราให้ได้ มันจะต้องมีวันหนึ่งแหละที่เขาเห็นความตั้งใจของเรา และเดี๋ยวเขาเหล่านั้นก็จะมาเป็นลูกค้าของเราเองนะ ขายได้หรือไม่ได้ 90% มันขึ้นอยู่กับตัวเราเลยนะคะ อ่ะ มาเติมไฟให้แล้วนะ ใครที่กำลังท้ออยู่ ลุยได้แล้วนะคะ อีก 2 เดือนสุดท้ายแล้ว
เอาใหม่ค่ะเอาใหม่ เมื่อเช้าลงไปอะไรคือยอดวิวไม่ขึ้นเลย แก ถ้าแกทำอย่างนี้ฉันจะไม่เข้ามาอีกแล้วนะ TikTok อ่ะว่าแล้วก็มาแพ็คของกันค่ะทุกคนค่ะบ้านนี้นะคะ จะเป็นออเดอร์จากทาง TikTok เมื่อวานนะคะ จากไลฟ์สดเลย ส่วนบ้านนี้นะคะ ก็จะเป็นออเดอร์จากทาง TikTok เหมือนกันนะคะ จัดไปแบบแน่นมากจ้า สติกเกอร์หนึ่งที่ลบที่อยู่หนึ่งรีโมทบลูทูธหนึ่งเทปปิดกล่องหนึ่งเคสสำหรับเครื่องปริ้นออกไป2พร้อมกับสมุดออกไปอีก2แพ็ค oh my god สายเปย์สุดๆไปเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะ แพ็คไปให้อย่างดีทุกๆบ้านเลยนะคะ จัดส่งให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะ พี่แฟดมารับของเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ออเดอร์วันนี้ก็พอกรุบกริบนะคะ แล้วก็อยากจะมาบอกว่าวันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะทุกคนค่ะเมื่อคืนแบบสัญญากันไว้ว่าจะมาไลฟ์สดวันนี้ แต่ว่าต้องขออนุญาตไม่ได้ไลฟ์นะคะ วันนี้ขออภัยด้วยจ้า
ไม่ได้ลงคลิปเลยวันนี้มาแล้วค่ะทุกคนค่ะมาแพ็คของกันนะ บ้านแรกนะคะ ก็จะจัดเป็นเจ้าน้องรีโมทบลูทูธนะคะ เอาไว้ถ่ายรูปนะ ทุกคนคือน้องเชื่อมต่อง่ายมาก และก็บ้านต่อไปนะคะ ทุกคนค่ะบ้านนี้จัดไปเป็นเซตเลยนะ ก็จะเป็นขาตั้งกล้องพร้อมกับรีโมทบลูทูธนะคะ อยากบอกว่าได้เซตนี้ไปนะคะ ใช้ชีวิตง่ายขึ้นมากเลยนะคะแม่ค้าออนไลน์ทั้งหลาย ไปจ้าไปบ้านต่อไปกันเลยนะคะ บ้านนี้นะคะ จัดเป็นที่ตัดเทปเจ้าน้องหวานใจออกไปหนึ่งนะคะ ที่ตัดสีหวานแหววสุดคมเลยนะคะ ทุกคน ออมห่อไปให้อย่างดีทุกๆบ้านเลยนะ บ้านต่อมากันเลยจ้าบ้านนี้นะคะ ลูกค้าผ่อนเครื่องปริ้นหมดแล้ว เก่งมากๆเลยจ้าจัดไปเลยเป็นเซ็ตพร้อมใช้งานนะคะเอาบอกเลยว่าเครื่องปริ้นนี้นะคะ ถ้ามีติดร้านไว้คือมันช่วยต่อยอดในการขายของเรามากๆเลยนะ แพ็คของง่ายแพ็คของสะดวกขึ้น คือเอาง่ายๆมันต้องมีแล้วแหละ และสำหรับออเดอร์วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆคนเลยนะหวัดดีปีใหม่ค่ะทุกคน หายไปนานแสนนานเลยมีใครคิดถึงออมบ้าง ด้วยความที่ช่วงท้ายปีปีที่แล้วนะคะ แม่ออมป่วยนั่นเองออมก็เลยพักการขายของขอไปดูแลแม่ก่อน อัปเดตแต่ทาง IG แต่ว่าไม่ได้มา TikTok เลยเพราะว่าไม่สะดวกในการอัดคลิปจริงๆ ตอนนี้กลับมาลุยเต็มตัวแล้วนะคะทุกคนมาพร้อมเทปลายใหม่เลย สำหรับแม่ค้าออนไลน์ทั้งหลาย แวะมาชมก่อนได้นะ เทปล็อตนี้มีความพิเศษมากเลย ไว้เดี๋ยวออมมาเล่าให้ฟังนะคะ อยากมาเมาส์มอยมากเลยประสบการณ์ทำแบรนด์เทปมาปีกว่าๆออมได้ผ่านอะไรมาบ้าง ไหนใครอยาก